วันนี้มีนาฬิกาเรือนใหม่มาให้เพื่อนๆชมอีกเช่นเดิมครับ กับนาฬิกาที่มีความแปลกพิสดารขึ้นมานิดนึงกับแบรนด์แบรนด์ที่ชื่อว่า Atowak Atowak รุ่น tarantula tarantula ก็คือชื่อแมงมุมยักษ์นั่นเอง ต้องบอกเลยว่ามันเบากว่าที่คิด ถึงแม้ว่ามันจะเป็น stainless steel ก็ตาม เป็น Wandering Owl หรือ Satellite Owl ที่อ่านได้ง่าย นาฬิกาเรือนนี้จำลองคล้ายๆกับความรู้สึกของ tarantula ที่เฝ้ารังตัวเองอยู่ ไอ้เส้นใยเนี้ยได้ inspiration มาจากตัวรังของมัน ทุกครั้งที่เข็มชั่วโมงขึ้นไปอยู่ที่ สิบสอง นาฬิกา ลูกเต๋าจะเปลี่ยนครับ อ่า เนี่ยครับ ลูกเต๋าสามลูกเนี่ยมันทดแทนทั้ง สิบสอง ชั่วโมงได้นะ ก็ค่อนข้าง Amazing นะสำหรับผม ปกติฟังก์ชันแบบนี้มันอยู่ในนาฬิกาเรือนเป็นล้าน แต่วันนี้คุณสามารถครอบครองมันได้ในราคาไม่ถึงแสนกลับมาอีกครั้งครับกับรายการ Watch is it วันนี้มีนาฬิกาเรือนใหม่มาให้เพื่อนๆชมอีกเช่นเดิมครับ กับนาฬิกาที่มีความแปลกพิสดารขึ้นมานิดนึงกับแบรนด์ที่มาจากฮ่องกง แบรนด์ที่ชื่อว่า Atowak Atowak เนี่ยเดี๋ยวผมเล่านิดนึงแล้วกันว่าประวัติที่มาที่ไปเป็นยังไง จริงๆผมรู้จักแบรนด์นี้มาสัก สามสี่ ปีละ ครั้งแรกที่เห็นแบรนด์นี้เนี่ยเห็นใน Kickstarter ครับ แรกเริ่มเดิมทีไม่รู้คิดว่าเป็นแบบเหมือนคนชอบนาฬิกาทำแบรนด์ขึ้นมา แต่ว่าพอลงลึกไปเริ่มรู้จักแบรนด์มากขึ้น ปรากฏว่า Atowak เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีโรงงานนาฬิกาเป็นของตัวเอง แล้วก็เดิมทำแบบ โอ อี เอ็ม ครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ จนออกแบรนด์ของตัวเอง ครั้งแรกที่ผมรู้จักเนี่ยมันเป็นนาฬิกาบอกด้วยจานที่เรียกว่า Wandering Owl หรือ Satellite Owl นะครับ ซึ่งจริงๆก็คล้ายๆกับ Urwerk เนาะ คราวนี้เขาออกเวอร์ชันล่าสุด Atowak รุ่น Tarantula Tarantula ก็คือชื่อแมงมุมยักษ์นั่นเอง มันมีหลายสีนะครับ เรือนที่หยิบยกมาให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยเป็นสีเขียวสายเขียวนะ เอา feeling ก่อนละกันจากที่สัมผัสครั้งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเบากว่าที่คิด เพราะว่าด้วยความบึกบึนของนาฬิกาที่มีไซส์ใหญ่เนี่ยบางทีนาฬิกาสปอร์ตมันจะรู้สึกว่ามันมันมีน้ำหนัก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเรียกว่าน้ำหนักค่อนข้างสบายข้อมือ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น stainless steel ก็ตาม ผมเข้าใจว่าเนื่องจากความกลวงข้างในนะทำให้มันมีพื้นที่ที่จะไว้วางชุดเข็มเนี่ยมันก็เลยทำให้โครงสร้างเนี่ยค่อนข้างเบา อีกอันหนึ่งที่ผมต้องบอกเลยว่าความรู้สึกผมก็คือเป็น Wandering Owl หรือ Satellite Owl ที่อ่านได้ง่ายก็หลายๆแบรนด์เนี่ยพอทำออกมาแล้วเนี่ยอ่านยาก เพราะว่าต้องมาเล็งว่าเอ๊ะกี่กี่นาทีแล้วอะไรเงี้ยสำหรับเดือนนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีก็คือว่าตัวเข็มที่ยื่นมาเนี่ยมันสามารถอ่านได้ง่าย อืม มาเล่าถึงเรื่องของดีไซน์นิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าชื่อของรุ่นนี้คือ tarantula tarantula คือชื่อของแมลงมุมยักษ์ ซึ่งประเทศไทยไม่มีไม่ต้องห่วงนะ ความรู้สึกของ tarantula ก็คือแมงมุมยักษ์ที่มาเกาะอยู่บนใยแมงมุมขนาดใหญ่ที่คอยดักพวกมาดักพวกอาหารของมันน่ะ นั้นนาฬิกาเรือนนี้จำลองคล้ายๆกับความรู้สึกของ tarantula ที่เฝ้ารังตัวเองอยู่ วิธีการเป็นอย่างนี้ ไอ้สามจุดเนี่ยนะ แขนสามแขนเนี่ยทดแทนตัวของ tarantula ส่วนด้านล่างสุดของหน้าปัดนะครับ เราจะเห็นคล้ายๆกับเส้นใยข้างล่าง ไอ้เส้นใยเนี้ยได้ inspiration มาจากตัวรังของมัน อืม รังก็คือตัวใยแมงมุมนะครับ รองอยู่ล่างสุด มันก็เลยทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีมิติ ถ้าเรานับจริงๆนะครับ จะมีตัวบังเข็มด้านบน หนึ่ง ชั้น ตัวเข็มชั้นที่สอง ตัวนาทีเป็นชั้นที่สาม ตัวใยแมงมุมเป็นชั้นที่สี่ แล้วใต้ใยแมงมุมเนี่ยจะมีฐานรองก่อนที่เป็นสีเขียวรองลงไปก่อนที่จะถึงตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหน้าปัดเนี่ยมีถึงห้า layer มันเลยทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวต่อมาที่ผมอยากจะให้สังเกตดีๆก็คือเข็มวิที่วนอยู่ด้านบนสุด มันดูเหมือนว่า tarantula เนี้ยยังหายใจแล้วก็ขยับอยู่ตลอดเวลา ส่วนของนาทีเนี่ยมันก็คือเอาหลักชั่วโมงที่เราเรียกว่า wandering hour หรือเรียกว่า satellite เนี่ยมาชี้ อย่างตอนนี้ชี้เวลาอยู่ที่ แปดโมงสามสิบสาม นาทีเนี่ยมันอ่านง่ายมากเพราะว่าตัวเข็มที่ยื่นลงไป แล้วเวลาที่เราดึงหนึ่งจังหวะเพื่อที่จะตั้งเนี่ยมันทำได้ง่ายครับ เราใช้วิธีการตั้งก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะมันก็จะเป็นการตั้งเวลา ซึ่งความพิเศษของเรือนนี้มันคือหมุนถอยหลังก็ได้ อ่าไม่พังไม่พังหมุนถอยหลังได้ ทุกครั้งที่เข็มชั่วโมงขึ้นไปอยู่ที่ สิบสองนาฬิกาลูกเต๋าจะเปลี่ยนครับอ่าเนี่ยครับสามใช่ไหมครับสี่ ห้าทุกครั้งที่มันขึ้นไปตรงกลางหกนะมันก็เปลี่ยนละ เจ็ด แปดเพื่อรอลงมาข้างล่างครับเมื่อจบชั่วโมงที่เจ็ดชั่วโมงที่แปดก็จะวิ่งมาเมื่อจบชั่วโมงที่แปดชั่วโมงที่เก้าก็จะวิ่งมาจบชั่วโมงที่เก้าชั่วโมงที่สิบก็จะวิ่งมาเฮ้ยแค่สามลูกอ่ะลูกเต๋าสามลูกเนี่ยมันทดแทนทั้งสิบสองชั่วโมงได้นะก็ค่อนข้าง Amazing นะสำหรับผมปกติฟังก์ชันแบบนี้มันอยู่ในนาฬิกาเรือนเป็นล้านอ่าวันนี้คุณสามารถครอบครองมันได้ในราคาไม่ถึงแสนเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราคากันก่อนไปคุยตัวนี้มีทั้งหมดสามสีครับสีเขียวแบบนี้เลยสีเขียวตัวที่สองตัวเรือนเป็น stainless steel สีเงินข้างในเป็นสีน้ำเงินตัวที่สามก็คือเป็นสีดำเลยเป็น พี วี ดี สีดำแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นตัวมันจะมีสามสีเลยน้ำเงินเขียวแล้วก็แดงอ่าก็นั่นคือดีไซน์ของ Tarantula ทั้งสามสีครับ ขออนุญาตพูดถึงสเปคนิดนึงแล้วกัน จริงๆก็เปิดไปด้วยกันเลยแล้วกันนะ ตรงส่วนตรงนี้นะ ความกว้างเนี่ย สี่สิบสอง มิล อันเนี้ย สี่สิบเก้า มิล ถามว่าใหญ่ไหมไม่ใหญ่ครับ เพราะว่าสำหรับนาฬิกาทรงแปลกๆเนี่ยผมยอมรับได้จนถึงประมาณสัก สี่สิบห้า มิลลิเมตรเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างโอเคบนข้อมือตั้งแต่ หก นิ้วจนถึง เจ็ด นิ้วเนี่ยสบายๆเลยไม่ได้ดูว่าใหญ่ไปหรือเล็กไป จริงๆตัวเครื่องที่ใช้คือ Miyota เก้าศูนย์สามเก้า ถ้าในนะถ้าในแวดวงของนาฬิกา เครื่อง Miyota ถือว่ารหัสซีรีส์ เก้าพัน เนี่ยเป็นซีรีส์ที่สูงสุด แล้วก็เป็นซีรีส์ที่พรีเมียม ถามว่าทำไมคนถึงนิยมใช้ เก้าศูนย์สามสามเก้า เพราะว่ามันมีแรงขับค่อนข้างดี การที่ใส่ชุด modular เข้าไปแล้วมันก็ยังมีแรงพอที่จะขับแล้วก็สร้างความเที่ยงตรง นั่นก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมถึงต้องใช้ตัว Miyota เก้าศูนย์สามเก้า นะครับในการ drive ชุดโมดูลข้างบนนี้ ซึ่งชุดโมดูลนี้ถูกพัฒนาในโรงงานของตัวเองนะครับแล้วก็ทำ เพราะฉะนั้นเวลาที่ชั่วโมงไหนก็ตามที่มันเลย หกสิบ ไปแล้วเนี่ยมันจะถูกตัวบังเข็มนะครับมาบังทำให้การโฟกัสของเวลาเนี่ยอยู่แค่ตรงบริเวณนี้เท่านั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยอ่านค่าได้ง่ายอืมก็นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ผมมองว่า Atowak เนี่ยทำการดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับทำให้เราสามารถใส่ใช้งานแล้วก็อ่านได้แบบง่ายๆนะครับอ่ะมาดูด้านข้างของตัวเรือนนิดนึงแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของตัวเรือนนะครับแล้วก็ที่เม็ดมะยมนะครับจะมีตัว เอ เค ก็คือตัวย่อของแบรนด์นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือว่า ตัวหนังสือทั้งหลายตัวเลขทั้งหลายตรงนี้นะ มันใส่ Super Luminova ด้วย เพราะฉะนั้นพอมืดแล้วเนี่ยมันก็จะสวยมากอ่ะดูด้านหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงด้านหลังนะครับแน่นอนครับมีสัญลักษณ์ tarantula อยู่ตรงนี้ก็คือตัวแมงมุมนะครับแล้วก็ตัวฝาหลังเป็นแบบเราเรียกว่าแบบใสนะครับสามารถมองทะลุได้แล้วก็เป็นรูปแบบของเอ่อ limited edition มีชื่อด้วย tarantula แล้วก็บอกด้วยว่าห้าร้อยเรือนเรือนนี้เป็นเรือนที่เท่าไหร่นะอย่างเรือนนี้เป็นเรือนที่เจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็มีการ modify เรื่องของโรเตอร์นะเนี่ยตัวเครื่องเนี่ย Miyota เนี่ยเขาเก่งเรื่องโรเตอร์มากๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างขึ้นลานได้ดีแล้วก็ลื่นมากเนี่ยดูดิแค่ขยับนิดเดียวเนี่ยมันก็ลื่นมากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะค่อนข้างขึ้นลานได้ดีเก็บลานได้ดีเดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยนะตัวนี้สำรองเวลาเนี่ยสามสิบแปดชั่วโมงคือหลายคนอาจจะมองว่าโอ้ยสามสิบแปดชั่วโมงเองแป๊บเดียวเองแต่ต้องบอกว่ามันเพียงพอนะเพราะสิบสี่ชั่วโมงที่บวก plus เข้ามาเนี่ยมันก็พอเพียงให้กลายเป็นว่าวางทิ้งไว้สองวันเช้าวันที่สองเนี่ยหยิบขึ้นมานาฬิกาก็ยังเดินอยู่ตามปกติเพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เพียงพอละที่จะใส่ลงมาในนาฬิกาส่วนของสายเนี่ยเป็นสายซิลิโคนแบบพิเศษที่ถูกดีไซน์ออกมาผมอยากให้ดูเรื่องของ auto release จะเรียกแบบนั้นก็ได้นะครับปกติเนี่ยเวลาที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตบางทีมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสายค่อนข้างยากคราวนี้ก็เปลี่ยนง่ายๆครับเขาดีไซน์ออกมา ให้มีตุ่มเราก็แค่กดลงไปแล้วก็ release ออกมาได้เลย แล้วเราก็ไปใช้สายที่เราชอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เองนะครับ จะไปใส่แบบ Quick Release ก็ได้นะ หรือว่าจะไปซื้อสายแต่งกับของเขาก็ได้ในสีอื่นๆนะครับ ก็วิธีใส่ก็ง่ายๆแค่นี้เองอืมง่ายมากเห็นไหมครับ ตัวบานพับที่ทำออกมาเนี่ยจริงๆแอบคล้ายๆกับยี่ห้อ Hublot เป็น สอง จังหวะเพื่อเสริมความแข็งแรง เดี๋ยวผมให้ดูว่าคำว่า สอง จังหวะคืออะไร ก็คือตรงนี้ครับแทนที่มันจะเป็น pin pin เดียว มันก็จะเป็น สอง pin นะครับ ก็จะทำให้แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ไม่หลุดไม่เบี้ยว บางทีมันถ้ารูเดียวเนี่ยมันมีโอกาสครับที่จะทำให้สายเนี่ยมันขยับเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาพอมันมี สอง รูอย่างเงี้ยมันก็จะฟิตแน่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็สายเนี่ยหางสายเนี่ยมันจะพับเข้าไปข้างในครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราดูนาฬิกาเนี่ยมันดูเรียบแล้วก็สวยมากๆนะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู อย่างที่ผมบอกครับสายมันจะพับเข้าไปข้างในตอนใส่ก็สำหรับคนข้อมือเล็กๆเนี่ยก็จะทำให้สายเนี่ยเข้าไปซ่อนข้างในอ่ามันก็จะไม่มีสายมาแบบอิเล็กเคขะข้างนอกนะอืมโหมันก็ไปได้หลายลุคนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมเทียบหน่อยลุคผมไปทำงานสบายๆนะก็สามารถที่จะไปกับลุคนี้ได้ใส่สายยางก็ได้นะครับแล้วก็ไปกับลุคแบบ casual smart casual เดี๋ยวนี้เวลาแต่งตัวไปทำงานก็ไม่ได้ใส่สูทผูกไทกันอย่างเดียวละกับเสื้อแขนยาวก็ไปได้หรือจะใส่แต่งตัวเสื้อยืดกางเกงยีนอย่างเงี้ยก็เข้ากันนะสวยเนาะโอ้ เรือนนี้ปัจจุบันถ้าดูในเว็บไซต์เนี่ยราคา แปดหมื่น บาท หลายคนอาจจะบอกโห แปดหมื่น เลยเหรอ ใช่เหรอ แต่ถ้าเพื่อนๆเทียบฟังก์ชันนะครับ หนึ่ง Wandering Hour นะหรือ Satellite สอง ก็คือเรื่องของตัวเรือนนะที่มีน้ำหนักเบาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่ากรัมเนี่ยเฮ้ยมันใส่ได้จริง สาม คือมันมันกันน้ำอ่ะที่ระดับ ห้า เอ ที เอ็ม หรือ ห้าสิบ เมตรได้ เพราะฉะนั้นคุณจะใส่ล้างมือใส่เอ่อลุยฝนหรือว่าแม้กระทั่งแบบแช่น้ำเบาๆเนี่ย <laughs> ก็ก็พอรอดก็พอรอดก็พอรอดอ่า อย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังครับก็คือความรู้สึกหลังจากที่ใส่แล้วนะก็จริงๆก็แอบใส่ไปหลายวันแล้วแหละเรือนนี้นะก็เลยไม่มีกล่องมาให้เพื่อนๆดูถามว่ารู้สึกยังไงกับมันคือผมแอบไม่ชอบสายอ่ะผมว่าผมเป็นมนุษย์แบบชอบเปลี่ยนสายก็เลยคิดว่าสายอ่ะมันหนาแล้วก็เทอะทะแล้วการที่พอมันพันเข้าไปข้างในอ่ะบางทีมันรู้สึกอึดอัดถึงแม้ว่าเขาจะพยายามนะครับที่จะเซาะร่องมีรูตรงนี้เพื่อระบายความความร้อนพอแบบนี้ผมจะรู้สึกว่าผมต้องการสายที่มันบางกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะได้ใส่แล้วสบายสิ่งที่อาจจะเป็นข้อดีก็คือยางที่เขาใช้เนี่ยมันดีมากเพื่อนๆมันมันให้ความรู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดคล้ายๆกับเวลาที่เราใส่พวกนาฬิกาสปอร์ตนะเวลาที่เราไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันเป็นสายยางอารมณ์ feel ประมาณนั้นนะมันก็เลยใส่ค่อนข้างสบายแต่ผมไม่ชอบความหนาตรงเนี้ยเนี่ยผมไม่ชอบความหนาตรงเนี้ยเนี่ยเห็ เนี่ยมันรู้สึกเหมือนเป็นกำไล ที่เหลือเนี่ยผมโอเคชอบมากสวยสวย สวยไหม สวยไหมก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกับ Atowak Tarantula เรือนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดถูกใจสามารถกดเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเขานะมีทิปอยู่นิดนึงครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ Atowak นะผมแนะนำว่าช่วงที่เขาเปิดตัวใหม่ออกมาเนี่ยให้เพื่อนๆรีบไปจอง Pre-order ไว้บางคนบอกโอ้ยไม่ถนัด Pre-order ผมจะบอกเลยว่า Pre-order ลดราคาเยอะอย่างเรือนนี้เนี่ยตอนที่เป็น Pre-order เนี่ยมัน ห้าหมื่น เอง ห้าหมื่น บาทผมว่าถ้าแบบนี้ ห้าหมื่น ผมโอเคแต่ถ้า แปดหมื่น ผมก็จะดมยาดมนิดนึงแต่ตอนนี้รู้สึกเขาจะมีคูปองลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ไปลองไปดูกันแล้วกันครับสำหรับเรือนนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้กับ Atowak Tarantula หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยากบอกเพื่อนๆว่าเราไม่ได้มาโฆษณานะเพราะว่าเราซื้อเองใช้เองแต่ว่าอยากเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นยังไงกับรายการ Watch is it แล้วรอบหน้าจะเอานาฬิกามาป้ายยาเพื่อนๆเพิ่มคอยติดตามกันนะครับว่าจะเป็นเรือนไหนแล้วพบกันครับกับรายการ Watch is it